สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะมาเก็บหอยค่ะ มีเนินลงเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำคลิปมาเก็บหอย เก็บหอย มาเก็บหอยสนุกสนาน
ไหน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 
ถ่าย YouTube แล้วเก็บด้วยกันนั่นแหละ
เนี่ยจริงๆมันต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหรอ
ตรงนี้เดินลงไปดู
เดินลงไปดูสิ
พัสะอุ้ยเดี๋ยวมันหัว
มีโขนหินน่ะนะ
ข้างหน้ามีไหมอ่ะต้องถามนะ อะไรนะ
ตามไปเก็บหอย หอยมีไหมวันเนี้ย
เขาใส่ล็อกแล้วป่ะ
กากหอย
ได้หลุมน้ำอยู่
อุ้ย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 เยอะไหม
ใช่ไหมเนี่ยเดินเดินไปนำหน้านี่จะไปเยี่ยวแล้วเนี่ย
เดินดูมีแต่ปอกหอยเนี่ย เดินเก็บหอย มีโขนหิน <laughs>
ใช่ ไปนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
อุ้ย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 หอยเยอะแยะเลย หอยแมงภู่ เก็บหอยสนุกสนาน ดูเวลาน้ำมันลงแล้วเนาะ อุ้ยดูสิคอนหอย หอยหอยหอย สวยงามมากเลยนี่ค่ะ หิน ที่น้ำมันลดลง หอยมีแมงภู่ หอยแมงภู่เยอะแยะเลยค่ะ ดูมันอยู่ตาม ซอก ไม้ อู้เยอะมากเลยค่ะเยอะแยะ เยอะจริงๆเลย หอยเยอะมาก น้ำลงเยอะเลยวันนี้ เจอไหม แล้วใหญ่ใหญ่ หอยใหญ่ น้ำทะเลลงมาเยอะมาก ประเทศไอซ์แลนด์ มีหอยแมลงภู่ให้เก็บนะคะ มาเก็บแมลงภู่สนุกสนุก กินแมลงภู่ ดูเพื่อนๆ น้ำลงเยอะเลย อยู่ตามโขนหินนะคะ หอย อุ้ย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  น้ำทราย เก็บหอยสนุกสนาน ใครจะตามมานะคะรีบตามมาเลย ตามมาเก็บหอย ลมลื่นคลื่น หอยแมงภู่นะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์มีหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ แดดกำลังออกเลยค่ะเนี่ย นู่นทางเก็บนู่น เออทะเลลงเยอะเลย โอ้ยคลื่นคลื่นลม ฝั่งนู้นดูหิน เป็นชั้นๆสวยๆเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม น้ำลงยังไม่เยอะเลยเนี่ย มีไหม ฮะมีหรือเปล่า หอยหายไปหมด หอยขึ้นมา เดี๋ยวเราจะดูทางนู้นนะคะ ว่ามีไหม เดินมาตามดูหอย หอยมันจะขึ้นมา ตาม ต้นไม้ ตามสาหร่ายสาหร่าย เดี๋ยวเราจะมาดูทางนี้นะคะ ว่าหอย